ทำการค้าแล้วร่ำรวยนะครับคนเหล่านี้มีสัญลักษณ์ไหนอยู่บนเนินไหนเราตามมาดูกันนะครับสำหรับคนที่ทำการค้าแล้วประสบผลสำเร็จนะครับจนมีความร่ำรวยมั่งคั่งนะครับเขาจะมีสัญลักษณ์ของดอกจันเกิดขึ้นบนเนินพุธเห็นไหมครับเนินพุธเนี่ยเป็นเนินของธุรกิจการค้าการเจรจานะครับ ดอกจันเนี่ยหมายถึงความรุ่งโรจน์นะครับถ้าดอกจันขึ้นบนเนินพุธธุรกิจของเขาการเจรจาการค้าของเขาก็จะรุ่งโรจน์นะครับอีกจุดหนึ่งที่ดูได้ว่าเขาจะประสบผลสำเร็จจนร่ำรวยไหมอยู่บนเนินเสานะครับบนเนินเสาเขาจะมีสัญลักษณ์ของตรีศูลนะครับตรีศูลก็คือสามง่ามเห็นไหมครับอยู่บนเนินเสานะครับซึ่งเป็นเนินของอสังหาริมทรัพย์เนินของความมั่นคงมั่งคั่งนะครับถ้าใครมีสัญลักษณ์ทั้งสองนะครับคือดอกจันเกิดขึ้นบนเนินพุธนะครับแล้วก็ตรีศูลเนี่ยเกิดขึ้นบนเนินเสานะฮะคนเหล่านี้นะครับเขาจะประสบความสำเร็จนะครับจากการที่เขาได้ทำธุรกิจการค้านะครับหรือประสบผลสำเร็จ ร่ำรวยจากคำพูดของตัวเองนะครับ